สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูถั่วฝักยาวนะคะ พันธุ์ถั่วพุ่มนะคะ นี่ค่ะ มีหลายฝักเลยนะคะ ออกทุกฝักนะคะ ต้นก็เตี้ยก็สามารถมีผลผลิตให้เรานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ตอนเช้าพามาดูค่ะ และเราได้ขยายแปลงปลูกผักแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดินเก่าผสมดินใหม่ แล้วก็รดน้ำจุลินทรีย์ซาวข้าวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่ก็ได้ขยายแปลงนะคะ ขยายต้นเก๊กฮวยนะคะ ต้นมะเขือเทศลงแปลงนะคะ อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่เราทำประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ แดงแล้วนะคะ และอันนี้ก็คือเคลุนะคะ ที่เราใส่พีทมอสปลูกในถาดขนมนะคะ กล่องขนมไดโนเสาร์ เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เขียวใบเขียวนะคะ วันนี้เราได้ทำการแปลงขยายนะคะ ต้นเก๊กฮวยนะคะ ตอนนี้ยังสลบอยู่ เดี๋ยวก็คงฟื้นค่ะ รดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ได้ทำการขยายแปลงค่ะ อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวนะคะ เราได้ใส่ดินแล้วก็รดน้ำจุลินทรีย์นะคะ สังเคราะห์แสงกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ อันนี้เราได้ทำการขยายแปลงนะคะ เราจะปลูกผักนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งติดตาม และ Subscribe ครัวคุณรุ่งนะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้มองเห็นเป็นคนแรกค่ะ